ไขปริศนา ทำไมคนอิตาลีถึง โบกไม้โบกมือ เวลาพูด ฟังแล้วอ๋อเลย ใครที่เคยดูหนังฟังเพลงหรือแม้แต่เคยเจอคนอิตาลีตัวเป็นๆคงจะคุ้นตากับภาพที่พวกเขาขยับมือไม้ประกอบการพูดอยู่เสมอราวกับกำลังเต้นรำกลางอากาศ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมชาวอิตาเลียนถึง ใช้มือเยอะ ขนาดนี้เวลาสื่อสาร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กัน นักภาษาศาสตร์และนักมานุษยวิทยาได้อธิบายไว้ว่าการใช้มือของคนอิตาลีไม่ได้เป็นแค่นิสัย แต่เป็นส่วนหนึ่งที่ลึกซึ้งในวัฒนธรรมการสื่อสารของพวกเขาเลย ภาษากายเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารแบบอิตาเลียน ชาวอิตาเลียนมักจะพูดด้วยอารมณ์และใส่พลังเต็มที่การใช้มือจึงเป็นเหมือนเครื่องหมายมาเจตสัตว์ที่ช่วยเน้นย้ำข้อความให้มีน้ำหนักและความรู้สึกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นท่าทางแสดงความแปลกใจสะบัดมือเมื่อไม่พอใจ หรือการจับนิ้วเข้าหากันอย่างมีจังหวะเพื่อแสดงความยินดีบางครั้งแค่ภาษามืออย่างเดียวก็สื่อความหมายได้ชัดเจนจนแทบไม่ต้องเอ่ยคำพูดเลย ผลพวงจากประวัติศาสตร์การค้าขายและการผสมวัฒนธรรมในอดีตอิตาลีเป็นจุดศูนย์กลางการค้าระหว่างยุโรปและโลกอาหรับทำให้ผู้คนจากหลากหลายภาษาต้องมาติดต่อค้าขายกัน รหัสมือ แบบไม่เป็นทางการจึงเกิดขึ้นเพื่อช่วยให้คนที่พูดคนละภาษาสามารถเข้าใจกันได้ และพฤติกรรมนี้ก็ค่อยๆตกทอดกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอิตาเลียนในที่สุด ภาษามืออิตาเลียนมีโครงสร้างจริงจัง ไม่ใช่แค่โบกมือไปมาอย่างไร้ทิศทางนะคะ แต่คนอิตาลีมี gestures หรือท่าทางที่มีความหมายเฉพาะเจาะจงจริงๆแค่ยกตัวอย่างเช่นการเอานิ้วทุกนิ้วประกบกันแล้วเขย่าข้อมือขึ้นลงสื่อความหมายว่า คุณกำลังพูดเรื่องอะไรไร้สาระเนี่ย หรือการเอามือปาดคางเบาๆหมายถึง ไม่สนใจไม่เอาแล้ว บางท่าทางก็มีความหมายลึกซึ้งถึงขั้นเสียดสี ถ้าใช้ไม่ถูกบริบทอาจกลายเป็นเรื่องเสียมารยาทได้เลย การมีส่วนร่วมในบทสนทนาในวัฒนธรรมอิตาเลียนการพูดคุยไม่ได้เป็นแค่การส่งผ่านข้อมูล แต่เป็นกิจกรรมที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และการแสดงออกทางความรู้สึกการใช้มือ จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่า ฉันกำลังมีส่วนร่วมกับคุณอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยๆทำให้บทสนทนาดูมีชีวิตชีวา และเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น สะท้อนความเป็น ตัวตนสำหรับชาวอิตาเลียนแล้วมือถือเป็นเหมือนส่วนขยายของอารมณ์และบุคลิกภาพท่าทางที่พวกเขาใช้จึงเปรียบเสมือนลายเซ็นที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างแท้จริง บทสรุป การใช้มือของคนอิตาลีเวลาพูดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยส่วนตัว แต่เป็นเหมือนภาษาที่สองที่ฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพวกเขา เป็นการแสดงออกถึงอารมณ์ความตั้งใจและความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงของชาวอิตาเลียนอย่างลึกซึ้งและน่าสนใจเลยทีเดียว